悔しいと涙を流せるならまっすぐに進めるさ。嵐の中諦めの言葉。
สวัสดีพี่น้องชาวอนิเมะทุกคนนะครับ พบกับผมกับการสปอยอนิเมะในช่อง Fantasy World กับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า campione ศึกฮาเร็มล้มทวยเทพอนิเมะแนวพระเอกเทพมีฮาเร็มที่โคตรเก๋าเก่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับ แต่ผมรับประกันความสนุกความมัน แล้วยังเป็นอนิเมะแนว สิบแปด บวก คำเตือนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ถ้าเด็กคนไหนเตรียมจักรยานกันพร้อมแล้วก็ไปรับชมการสปอยอนิเมะ campione ตอนที่หนึ่งกันเลยครับผมไปกัน
抱きつなその勇気は現れたぶれ扉を開き奇跡を奪って。
เปิดเรื่องมาก็จะกล่าวถึงพระเอกนะครับได้รับจารึกโบราณมา ให้ส่งคืนใครบางคนที่อิตาลี ซึ่งคุณปู่ก็ไหว้วานมาให้เอามาส่งคืนนะนะ แต่แล้วพระเอกของเราก็ถูกปล้นนะครับจากใครบางคนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับเธอคือนางเอกของเรื่องนั่นเองเธอมีชื่อว่าเอริกะ เป็นอัศวินกางเขนทองแดงสีนิล เอริกะก็บอกพระเอกไปว่าส่งคัมภีร์ต้องห้ามนั่นมาซะไม่ใช่ของที่คนอย่างนายจะมีได้ พระเอกก็งงสิครับนี่มันของปู่กูนะ ก็แนะนำตัวเองไปว่าชื่อคานาสกิ โกโรหล่อเทพเป็นพระเอกจากประเทศญี่ปุ่นนะนะสนใจมาเป็นแฟนพี่ไหมน้อง อันหลังผมเติมเอานะนะ แต่ไม่ทันที่ทั้งสองคนจะได้พูดคุยกันก็มีเสียงตะโกนกึกก้องออกมา เป็นสัตว์เทพออกมาอาละวาดนะครับเฮ้ยนี่มันหมูเทพนี่หว่า ตัวใหญ่ใหญ่เอริกะก็บอกพระเอกไปว่า ให้รีบหนีไปซะเนื่องจากเอริกะเป็นอัศวินก็ต้องไปปกป้องเมืองนะครับ เธอก็เรียกอาเรียให้มาขับรถให้อะนะน้องนางนี่ก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับโดดขึ้นหลังคารถไปเลย อาเรียนที่เป็นสาวใช้ก็พากันซิ่งไปอย่างไวแม่โคตรเท่เลยขับรถเนี่ย ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับเอริกะก็ได้มาเผชิญหน้ากับไอ้หมูเทพตัวนี้แล้วนะแล้วก็เรียกอาวุธออกมามีชื่อว่าหัวใจราชสีห์ ดาบนี่ชื่อโคตรเทพไปเลย เอริกะก็ปล่อยพลังเวทออกไปพุ่งเข้าใส่หมูป่าเทพแล้วนะแต่มันก็ต้านพลังแล้วพยายามดันพลังกลับแล้วนะ ไปดูพระเอกกันบ้างนะครับก็วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือนะนะสะดุดก้อนหินล้มก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะมาหยิบคัมภีร์ต้องห้ามที่ตกอยู่ เด็กคนนั้นก็ได้พูดกับพระเอกไปว่าเจ้านี่เด้อผู้ถูกเลือก ข้าขอฝากพลังนี้ไว้กับเจ้าแล้วกัน ช่วยทำให้สนุกตื่นเต้นหน่อยเถอะ แล้วเด็กคนนั้นก็ส่งคัมภีร์ต้องห้ามนั้นคืนพระเอกไปแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พระเอกก็งงงๆสิครับอะไรวะกูเจออะไรแปลกๆอีกแล้วนะนี่ ขณะเดียวกันน้องหัวทองก็พยายามต้านพลังของไอ้หมูเทพอยู่นะครับแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี โดนพลังของไอ้หมูเทพดันจนตกจากดาดฟ้าลงมาแต่ก็มีพระเอกโผล่มาช่วยเธอไว้ได้นะครับพร้อมกันนั้นไอ้หมูเทพก็หายไปในพายุ ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันนะนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น เอริกาก็ได้เล่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเทพเจ้านั้นให้พระเอกฟัง ซึ่งยาวๆนะครับผมสรุปให้ใจความสั้นๆว่าเทพจันทานคือเทพที่นำความหายนะมาให้กับมนุษย์ เทพเจ้าในนิยายโบราณถ้าจุติมายังโลกมนุษย์ ก็จะสร้างความเสียหายอย่างมากแก่โลกมนุษย์นั่นเอง แต่ก็มีเพียงผู้ใช้เวทเท่านั้นที่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเทพเหล่านี้ มนุษย์ธรรมดานั้นจะรู้แค่ว่าหายนะที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเท่านั้นเอริกาก็ยังถามพระเอกเกี่ยวกับคัมภีร์ต้องห้ามนะครับ หลังจากฟังเรื่องราวจากเอริกะพระเอกก็ได้บอกไปว่าปู่ของเขานั้นได้ฝากคัมภีร์ต้องห้ามมาให้คืนลูกเลเชียเอริกะก็ตกใจไม่น้อยนะนะที่พระเอกรู้จักจอมเวทผู้เลื่องชื่อคนนั้น แม้ว่าน้องนางจะไม่ชอบใจพระเอกเท่าไหร่แต่ก็ยอมอุตส่าห์พามาส่งถึงบ้านลูกเลเชียนะครับ แหมพอมาเจอลูกเลเชียเท่านั้นเนี่ยโอ้โหสวยจำมากเลย พระเอกกูนี่ถึงกับกลืนน้ำลายเลย เป็นผมผมก็กลืนนะครับแม่ อายุคงไม่น้อยไปกว่าปู่พระเอกแล้วนะมั้ง แต่หุ่นนี่ยังแจ่มเลยโคตรเด็ด แต่แล้วนะครับพอทั้งสามคนได้พูดคุยกันนะนะลูกเลเชียก็บอกไปว่าขอฝากคัมภีร์ต้องห้ามไว้กับพระเอกละ สร้างความไม่พอใจให้กับเอริกาไปอย่างมากเลยเธอก็พยายามโต้แย้งไปนะนะ ว่าทำไมไม่ฝากไว้กับเธอไปฝากไว้กับคนธรรมดาอย่างพระเอกทำไม ลูกเลเชียก็บอกไปว่าพระเจ้านั้นประสงค์ให้พระเอกเป็นผู้ถือครองภายใต้ความบังเอิญและโชคชะตานะ โชคชะตาอะไรกันนะครับเนี่ยเอริกาก็ไม่พอใจพระเอกอย่างมากเลยนะนะ จึงระบายด้วยการดื่มไวน์จนเมาแอไปเลยถึงขั้นเบลอคุยกับหน้ากากไปเพราะคิดว่าเป็นพระเอกนะนะพอดูสาวใช้ของเอริกาบ้างแล้วนะอย่างอาเรียก็เมาแอเหมือนกันหมดกันทั้งนายทั้งบ่าว พระเอกจึงพยุงเอริกาเข้าห้องนอนนะนะทั้งทั้งที่กำลังเมาอยู่นั่นนะ เอริกากำลังเมาอยู่ก็คิดว่าเป็นอาเรียก็ได้บอกให้ถอดชุดให้หน่อย เฮ้ยจริงดิพระเอกกูนี่กลืนน้ำลายเลยให้ถอดชุดให้เนี่ยนะ พระเอกก็ใจดีเกินบอกให้ถอดก็ถอดให้หมดเลยเหลือแต่ชุดชั้นใน เอริกาก็ล้มตัวนอนทั้งอย่างนั้นเลยล่ะครับสถานการณ์แบบนี้บอกไปตามตรงเลยนะถ้าเป็นผมนี่ไม่ปล่อยให้รอดหรอก แต่พระเอกในเรื่องเป็นคนดีเลยเว้ยก็ได้ห่มผ้าให้แล้วจะเดินออกจากห้องไปแต่ประตูดันล็อกซะงั้นและคนที่ล็อกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเจ๊แม่มดแก่แต่สวยแจ่มคนนี้นี่เอง ตัดภาพไปตอนเช้าเลยนะครับ ก็ตามแบบฉบับละครไทย นางเอกตื่นขึ้นมาก็โวยวายใส่พระเอกแล้วนะ มานอนห้องเดียวกับเธอ แถมยังเห็นเธอในสภาพโป๊เปลือยอีกต่างหาก โอ้โห บอกได้เลยว่าพระเอกเรื่องนี้โคตรดี พระเอกก็บอกไปว่า เฮ้ยเฮ้ยฉันยังไม่ทำอะไรเธอเลยนะ แค่ดูสัดส่วนเธอเฉยๆ เอริกาก็บอกไปว่าแค่นั้นก็พอสำหรับโทษประหารแล้ว แต่แล้วนะครับก็ไม่ทันที่พระเอกจะโดนโทษประหาร ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่เขย่าบ้านทั้งหลังเลย เทพสององค์กำลังจะประจันหน้ากันอยู่ เทพร่างยักษ์ก็คือเทพเมลลากันนะ และอีกเทพก็คือเทพอพอลโล ก็คือเด็กที่พระเอกเจอเคยเจอตอนแรกนะครับ ถ้าเทพทั้งสองต่อสู้กันก็จะเกิดหายนะ กับเมืองทั้งเมืองเลย พระเอกกับเอริกะจึงต้องไปหยุดมันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดสงครามครั้งนี้ เอริกะก็ได้เข้าต่อสู้กับเทพอพอลโล แต่ก็สู้ไม่ไหวละ พระเอกก็เลยเข้ามาช่วยแล้วนะ แล้วก็ยังเข้าไปต่อรองกับเทพเมลลากันนะ ให้ปกป้องตัวเขากับเอริกะ โดยข้อแลกเปลี่ยนก็คือคัมภีร์ต้องห้ามละ จะอธิบายง่ายๆก็คือ เทพอพอลโลนั้นมีร่างจำแลงของสัตว์เทพอยู่สิบร่างละ และก็มีอาชาศึกหนึ่งในสิบสัตว์เทพของอพอลโล ถูกผนึกพลังไว้ในคัมภีร์ต้องห้ามละครับ ซึ่งเทพอพอลโลตั้งใจมอบมันให้พระเอก เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นในการต่อสู้ให้กับตัวเอง แหมแหมแอบโรคจิตหน่อยๆนะครับเนี่ยเทพอพอลโลเนี่ย พระเอกก็ต่อรองกับเมลลากันนะ ให้ปกป้องตัวพระเอกกับเอริกะ แล้วจะทำให้เทพอพอลโลนั้นจุติแบบร่างสมบูรณ์ไม่ได้นะครับ เมลลาก็ตอบตกลงจึงกาง barrier ปกป้องทั้งสองคนเอาไว้นะครับ เทพอพอลโลก็กำลังสนุกใหญ่เลย จึงเรียกใช้ดาบทองคำนะนะ หวังจะทำลาย barrier ดาบทองคำนี้อานุภาพรุนแรงมากนะครับ barrier กำลังถูกทำลาย เอริกาจึงชวนพระเอกหนีไปนะ แต่พระเอกว่ามันไม่มีทางหนีหรอก พระเอกจะสู้โดยจะใช้คัมภีร์ต้องห้ามแล้วนะ เอริกาก็บอกไปว่ามนุษย์ธรรมดาน่ะ ใช้คัมภีร์ต้องห้ามไม่ได้หรอก ถ้าใช้ก็อาจจะต้องตายแล้วนะ แต่แล้วพระเอกก็พร้อมที่จะเสี่ยงนะครับ ก็ได้ใจเอริกาไปเต็มๆ เธอจึงจูบแก้มพระเอกไปทีหนึ่ง พอได้พลังจูบมาแล้วพระเอกก็โชว์ skill เทพเลยครับ skill พระเอกปล่อยพลังอาชาศึกใส่เทพอพอลโลทันที แต่เป้าหมายไม่ได้ทำลายอพอลโลแล้วครับ แต่เป้าหมายคือการขโมยดาบทองคำมา พอพระเอกขโมยดาบทองคำมาแล้วก็ไม่รู้วิธีใช้อะนะ เอริกาก็ได้สอนให้โดยการจูบปากพระเอกเข้าไปเลยล่ะครับ พอได้รับ item มาพระเอกก็ปลดปล่อยบังไคเซนมงซากุระ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เบียร์คุยะนะเว้ย แต่ผมมองว่ามันเทพกว่าเบียร์คุยะซะอีก แม่ดาบมากกว่าพันเล่มแล้วมั้งเนี่ย ดาบเล่มหนึ่งก็เสียบอพอลโลตายชิบหายเลย พลังตัวเองฆ่าตัวเองแท้ๆละครับ แบบนี้ และแล้วมันก็เป็นการถือกำเนิด campione คนที่เจ็ดราชันผู้เหนือราชา พร้อมกันนั้นพระเอกก็ปักธงสาวหัวทองไปหนึ่งคน เก็บน้องนางเข้าฮาเร็มเรียบร้อยซอยแสแล้วครับ ก็ถือเป็นการจบ spoil campione ตอนที่หนึ่งแล้วครับผม มาฉากแรกนะครับพระเอกก็ได้ตื่นนอนตอนเช้าละก็พบว่ามันสายมากแล้วต้องรีบไปโรงเรียนรีบแต่งตัวซะยกใหญ่ ก็คิดในใจกลับมาญี่ปุ่นได้อย่างปลอดภัยแล้วนะ campione อะไรกูไม่สนหรอกโชคดีจริงๆที่หนีจากยายหัวทองอะไรนั่นมาได้ แต่เหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับพระเอกไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียวมีสาวหัวทองอยู่บนเตียงด้วยแล้วนะ พระเอกก็ตกใจอยู่บ้างแล้วครับเอริกาก็ตื่นขึ้นมาขอคาปูชิโน่ในสภาพที่กึ่งเปลือยอย่างหน้าตาเฉยเลยนะ
いいから服を着ろ！
ตัดภาพไปตอนกินข้าวเช้านะครับพระเอกก็ต้องอธิบายให้น้องสาวฟัง ว่าทำไมเอริกาถึงมาอยู่ที่นี่แล้วนะเอริกาก็ใกล้ชิดพระเอกทำตัวอย่างเป็นคู่รักกันเลยครับอาเรียก็ตามมาญี่ปุ่นด้วยแล้วนะเอริกานี่ก็พยายามยั่วยวนพระเอกใหญ่นะครับชุดที่ใส่มานี่สวยแจ่มมากเลยพระเอกเฮ้ยมึงมองตามลงไปแล้วนี่มองอะไรเนี่ยแอบเหินเหมือนกันนะเราเนี่ยพระเอกก็พยายามหันหน้าหนีนะครับจากนมนมของเอริกาแต่แล้วพระเอกก็อดใจไม่ไหวอยากดูนมอีกต่ออีกรอบละแต่น้องสาวก็ขัดโชคซะงั้นแหมผมแอบเสียดายแทนนะเนี่ยมีของดีอยู่ตรงหน้าแท้ๆอดเลยตัดไปอีกฉากนะครับพระเอกก็อยู่ที่ห้องเรียนกำลังกุ้มกับเรื่องเมื่อเช้าอยู่ เพื่อนที่นั่งข้างหลังก็บอกกับพระเอกว่าจะมีเด็กใหม่เป็นสาวสวยจากอิตาลีย้ายมาเรียนร่วมห้องด้วย พระเอกนี่ก็ไม่สนใจแล้วนะไม่มีการตอบสนอง แต่ทว่าพระเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าอาจจะเป็นเอริกะนะนะเฮ้ยแล้วมันก็ใช่จริงๆซะด้วยคุณครูให้เอริกะแนะนำตัวหน้าชั้นนะนะ เอริกะก็แนะนำตัวไป แถมยังประกาศหน้าห้องเลยว่าเธอมีคู่มั่นแล้วนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองอึ้งกันทั้งห้องพระเอกมึงมีแฟนแล้วเหรอไม่บอกเพื่อนกันเลย แถมยังเดินไปจุ๊บแก้มพระเอกโชว์อีกต่างหากนี่สาวหัวทองเธอเห็นเพื่อนๆร่วมห้องนี้เป็นหัวหลักหัวตอหรือไงวะสถานการณ์ในห้องก็ดูอลเวงนะครับหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกเพื่อนผู้ชายล้อมรอบเลยอิจฉาพระเอกกันยกใหญ่ พยายามเค้นคอพระเอกนะนี่มันเกิดอะไรขึ้น เอริกานี่ก็พยายามพูดยั่วยวนใส่สีตีไข่เพิ่มนะครับว่าเคยนอนห้องเดียวกันกับพระเอกด้วยจนพระเอกนี่ทนไม่ไหวดึงมือออกวิ่งออกจากห้องไปเลย แต่ที่พามาไม่ใช่เอริกะเธอคือมาริยะยูริ พระเอกก็ต้องขอโทษไปตามระเบียบแล้วครับแบบนี้ ตัดภาพไปที่สถานที่แห่งหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ลักษณะเขาวางแผนชั่วอะไรสักอย่างนะครับน้องนางคนนี้ก็มีชื่อว่าลิเดียนาคุรานิชานะครับชื่อนี้โคตรยาวเลยจะเรียกสั้นๆว่าลิเดียแล้วกันกลับมาดูพระเอกกันบ้างนะครับก็กำลังมีกิ๊กอยู่นั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนครับพระเอกก็ยังไม่ได้บอกว่าเอริกาเป็นแฟนนี่นะถือว่าไม่ผิดแล้วครับแหมเดินมากับยูริแล้วนะและเหมือนว่ายูริจะรู้เรื่องเกี่ยวกับที่พระเอกเป็น campione นะครับพระเอกก็ได้เจอกับไอ้แว่นอีกคนหนึ่งอยู่ในองค์กรเวทมนต์ของญี่ปุ่นและทั้งสามก็มาที่ศาลเจ้าอะไรสักอย่างนะครับทำให้พระเอกได้รู้ว่ายูริก็คือองค์หญิงมิโกะไอ้แว่นคนนี้มันก็อยากคุยกับพระเอกเกี่ยวกับเรื่องของเอริกะนะนะกลับมาที่บ้านพระเอกก็ทะเลาะกับน้องสาวนะเรื่องที่พระเอกมีผู้หญิงอยู่สองคนทั้งยูริกับเอริกะลือกันไปทั่วโรงเรียนเลยพระเอกนี่โคตรฮอตไปเลยล่ะครับพระเอกก็ขึ้นห้องนอนเฉยเลยแล้วก็คิดในใจว่าถึงสิ่งที่ไอ้แว่นมันพูดนะว่ากลุ่มกางเขนทองแดงสีนิลได้ส่งเอริกะมายั่วยวนพระเอกเพื่อหลอกใช้เขาในฐานะ campione แต่พระเอกก็พลิกตัวอีกทีก็เจอกับเอริกะที่นอนอยู่ข้างๆแล้วครับ พระเอกก็เลยถามไปตรงๆไปเลยว่าที่มายั่วยวนพระเอกนี่ต้องการอะไรกันแน่ เป็นคำสั่งใครกัน เอริกาก็เลยตอบไปว่าขอเวลาอยู่ด้วยกันสักวันนะนะ และเธอจะแสดงให้เห็นว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเธอน่ะมันเป็นยังไง ประมาณว่าเอริกาชวนพระเอกออกเดทนะครับสักวันหนึ่ง แต่ทว่าพระเอกก็ถูกลากมาอิตาลีซะงั้น
どうしてイタリアに戻ってこなきゃならないんだ。
แท้จริงแล้วเอริกาพาพระเอกมารู้จักกับสามตัวแทนสมาคมผู้ใช้เวทในอิตาลีแล้วครับ เอริกาก็ท้าให้พระเอกสู้กับเธอแล้วนะ พระเอกก็งงเลย จะสู้กันทำไมวะ ซึ่งสาเหตุที่เอริกาเข้าจู่โจมพระเอกก็เพื่อให้พระเอกแสดงพลังออกมานะครับ เอริกาได้ใช้ดาบให้เปลี่ยนเป็นสิงโตขนาดใหญ่จู่โจมพระเอกนะ พระเอกก็ใช้ร่างจุติวัวกระทิงจับขว้างสิงโตตัวนั้นไปเลย ท่ามกลางสายตาของพวกตัวแทนกลุ่มเวทในอิตาลีล่ะครับ จากนั้นสิงโตก็ได้เปลี่ยนใหม่เป็นพลังเวทจู่โจมพระเอก พระเอกก็ใช้ skill ปักษาวายุหลบได้อย่างเทพไปเลย มีพลังตั้งสิบอย่างนะใช้ได้อย่างสบายนะครับแบบนี้ คราวนี้เอริกาจึงเอาจริงไล่เวทขนาดใหญ่จนบรรยากาศรอบล้อมกลายเป็นความมืดไปหมดเลย พระเอกก็เลยจะไม่ออมมือให้นะ ใช้ skill หมูป่าปล่อยหมูป่าพุ่งชนไปเลย แต่เอริกาก็เหาะหนีไปได้ หมูป่าก็พังโคลอสเซียมพินาศไปเลยครับ ชิบหายหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะพังพินาศเลย ชิบหายเอ้ย เอริกาก็กลับมาที่พื้นดินพระเอกก็จับกดไปเลยครับ ก็ถือว่าพระเอกเป็นฝ่ายชนะไปแล้วนะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าที่เอริกาทดสอบพระเอกนะเพื่อให้พวกตัวแทนน่ะเห็นถึงพลังของพระเอกและจะได้สนับสนุนพระเอกในการต่อไปนะครับ พออยู่ในท่านี้ก็ทำให้นางเอกนั้นเกิดอารมณ์อยากจูบพระเอกซะงั้น แต่พระเอกก็เขินหน้าแดงไปเลย บอกไปว่าฉันไม่รู้สึกอะไรนะ แต่หน้าแดงทำไมวะเนี่ย พระเอกก็ได้ถามความรู้สึกจริงๆของเอริกาที่ว่าสัญญาไว้ว่าจะบอกเขาแล้วนะ น้องนางหัวทองก็สารภาพรักพระเอกไปเลยครับ ว่ารักพระเอกจากใจจริง ไม่เกี่ยวกับพลัง campione อะไรหรอก โอ้โห สุดยอดเลยครับ มีสาวสวยมาหลงรักพระเอกแบบนี้ ผมละอิจฉาพระเอกแล้วเว้ย ก็ขอตัดจบตอนที่สองอย่าง happy ending แล้วกันนะครับ เริ่มเรื่องมาก็จะกล่าวถึงยูรินะครับ เจ้าหญิงร่างทรงในศาลเจ้า เธอก็ได้รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ และเช้าวันนี้ไอแว่นก็เข้ามาคุยกับยูริเกี่ยวกับหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ทั้งสองก็ได้เดินคุยกัน ไอแว่นก็บอกยูริไปว่าหายนะครั้งนี้นี่พระเอกจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้วนะ แต่ยูริก็ไม่เชื่อละ กล่าวถึงเทพีอาเทนานะครับ ก็พยายามตามหาอะไรบางอย่าง ที่เรียกว่ากอร์กอเนีย อสูรพิษโบราณ ทำไมอาเทนานี่ดูโลลิจังเลยนะครับเนี่ย เทพโลลินะครับเนี่ย ตัดภาพไปที่โรงเรียนนะครับ เอริกานี่จะฮอตมากๆไปเลย เป็นดาวเด่นของโรงเรียนไปแล้วนะครับ จนหลายคนนี่เกลียดพระเอกไปเลย หาว่าพระเอกนี่ไม่เหมาะสมกับเอริกาบ้างละ พระเอกนี่ผิดเฉยเลย อยู่เฉยๆก็ผิดซะละ เอริกาก็ได้ปลอบพระเอกไปว่าต่อให้พระเอกไม่มีใครเหลียวแล หรือถูกเพื่อนๆทอดทิ้งยังไงก็ตาม เธอก็จะอยู่เคียงข้างพระเอกเสมอ ระหว่างที่พระเอกเดินเหม่ออยู่นั้นก็ได้เจอกับยูริละครับยูริก็ขอนัดเจอกับพระเอกที่ดาดฟ้าพระเอกก็มาตามนัดหลบเมียหลวงมาหาเมียน้อยซะงั้น ยูริเองก็เคารพพระเอกในฐานะราชาของผู้สังหารเทพ แต่พระเอกก็บอกให้ยูริทำตัวปกติประมาณว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับยูริเองก็เลยถามพระเอกไปว่าเธอได้รับรายงานว่าพระเอกได้เอาศาสตราเทพกอร์กอนเดียมาที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยพระเอกได้เอามาจริงหรือเปล่าพระเอกก็ได้บอกไปว่าโอ้ยแค่ศิลาจารึกของปู่กูอันเดียวนี่กูก็แทบตายแล้วกอร์กอนเดียอะไรนั่นกูไม่เอามาให้ปวดหัวอีกหรอกเหมือนยูริจะโล่งใจได้สักแป๊บนะครับพระเอกก็เลยถามว่ากอร์กอนเดียนั่นมันคืออะไร ยูริก็ได้บอกพระเอกไปว่ามันเป็นเหรียญรูปงูที่ทำมาจากหินนะนะพระเอกก็คิดอะไรออกนะก็เลยยัดเหรียญรูปงูให้ยูริเฉยเลยยูริช็อกสิครับคือพระเอกมันได้เหรียญมาจากอิตาลีละครับจากพวกตัวแทนเวทมนต์จากอิตาลีละยูริก็เผลอหลุดปากต่อว่าพระเอกนะที่ทำให้ญี่ปุ่นเข้าสู่หายนะครั้งใหญ่พระเอกก็งงเต็กสิครับไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยได้เหรียญมาเฉยๆแล้วนะ ยูริก็พาพระเอกมาที่ศาลเจ้าแล้วครับแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคำพยากรณ์ของเจ้าหญิงอลิสให้ฟัง เทพธิดาบนสวงสวรรค์เป็นผู้พยากรณ์ที่ไม่เคยผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียวกอร์กอนเดียเป็นอสรพิษโบราณที่จะเปลี่ยนเทพีให้กลายเป็นจอมมารนะครับและก็นำหายนะครั้งใหญ่มาให้กับโลกมนุษย์นั่นเองระหว่างนั้นเอริกาก็โผล่มา ออกอาการหึงหวงนิดหน่อยแล้วก็บอกยูริไปว่า อย่าเอาผู้ชายของคนอื่นไปโดยไม่ได้รับอนุญาตสิ ทั้งยูริกับเอริกาก็เถียงกันนิดหน่อยนะครับเอริกาก็ขอให้ยูริใช้ตาทิพย์ของมิโกะตรวจสอบกอร์กอนเดียเพื่อหวังรับมือกับหายนะครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ยูริเธอเองก็เป็นเจ้าหญิงร่างทรงละครับเมื่อตรวจสอบกอร์กอนเดียแล้วก็ทำให้รับรู้ถึงเทพีอาเทนายูริก็ตกใจในนิมิตของเธอเอง ไม่รู้ตำแหน่งของเทพีอาเทนาพระเอกกับเอริกาก็มุ่งหน้าไป แต่เหมือนว่าเทพีอาเทนาเองก็ตามหาพระเอกด้วยเช่นกันละครับ เทพีอาเทนาต้องการกำจัดพระเอกก่อนเพื่อไม่ให้พระเอกมาขัดขวางแผนการของเธอเองเอเทนาได้ใช้บาเรียขังเอริกาไว้และเข้าเล่นงานพระเอกละครับ เทพีอาเทนาก็จัดการพระเอกด้วยวิธีสุดแปลกครับพลังจูบแห่งความตายคือพระเอกโดนจูบทีเดียวนี้ถึงกับหมดเรี่ยวแรงไปเลย เลสสมอเร่งไปแล้วล่ะครับสิ่งนี้ไม่ถูกใจเอริกะอย่างแรงของขึ้นเลยสิครับเนี่ยโมโหหึงอย่างหนักพังบาเรียออกมา จะจัดการเอเทนาแล้วนะกล้าดียังไงมาจูบผู้ชายของกูน่ะตีบวกอาวุธใหม่ให้กลายเป็นหอกแล้วก็พุ่งจู่โจมเทพีอาเทนาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเลเวลมันต่างกันเอริกาก็ได้พยายามอย่างหนักเลยแต่ก็สร้างบาดแผลให้เทพีโรริได้เพียงนิดเดียวเท่านั้นและบาดแผลนั้นก็หายไปได้อย่างไว ด้วยความต่างของพลังนี้เองแม้แต่หอกของเอริกาก็ถูกทำลายเป็นชิ้นๆนะนะแต่แล้วเศษของหอกก็กลายเป็นกรงขังเทพีอาเทนาไว้ เอริกะก็ฉวยโอกาสนี้ครับพาพระเอกหนีไปตัดภาพไปดูยูริกันบ้างนะครับก็ได้เจอกับลิเดียนาที่หวังจะชิงศาสตราเทพกอกอนาเรียจากยูริแล้วก็มีพี่แว่นแกซิ่งรถมาช่วยยูริไว้นะครับแล้วก็ใช้เวทมนต์ขังลิเดียนาไว้แล้วก็ซิ่งรถพาหนีไปเฉยเลยตอนแรกผมคิดว่าพี่แว่นแกจะเป็นตัวร้ายแล้วนะกลับกลายเป็นคนดีซะงั้นมาช่วยยูริไว้เฉยเลยตอนนี้พระเอกก็ได้คืนชีพจากความตายแล้วนะครับแต่ผู้ชมจะงงนะผมขออธิบายหน่อยนะกันคือพระเอกมันมีร่างจุติของแกะนะนะที่ช่วยให้คืนชีพจากความตาย คือเป็น skill พระเอกที่โคตรโกงนะครับเพราะ skill นี้เองทำให้อนิเมะเรื่องนี้ไปต่อได้ไม่งั้นคงต้องจบตั้งแต่ตอนที่สามแล้วนะเว้ย ตอนนี้พระเอกก็ตัดสินใจที่จะใช้พลังของดาบทองคำแต่เงื่อนไขที่ใช้อาวุธพิเศษนี้ก็คือข้อมูลของศัตรูละครับก็คือข้อมูลของเทพีอาเทนาละจึงจำเป็นต้องให้เอริกาถ่ายทอดความรู้ให้โดยวิธีให้ความรู้ที่เร็วที่สุดก็คือการจูบทางปากนั่นเองก็ service กันเข้าไปอีกแล้วครับแลกลิ้นกันไปเลยแต่แล้วพระเอกก็บอกให้หยุดก่อนนะนะเอริกาก็บอกไปว่ายังไม่เสร็จเลยสิ่งที่ทำให้พระเอกหยุดชะงักก็คือท้องฟ้าที่กำลังปกคลุมด้วยความมืดแล้วครับด้วยพลังของเทพีอาเทนาก็จบการ spoil campione ตอนที่สามนะครับผมและหลังจากที่พระเอกได้พ่ายแพ้ให้กับเทพีอาเทนาไปแล้วครั้งหนึ่ง พระเอกก็หวังต่อสู้อีกครั้งโดยคราวนี้ครับพระเอกจะใช้พลังของดาบทองคำจึงให้เอริกาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเทพีอาเทนาให้เพื่อเป็นเงื่อนไขในการใช้ดาบทองคำแต่ระหว่างที่จูบกันอย่างดูดดื่มอยู่นั่นเองท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด สาเหตุก็มาจากพลังของเทพีอาเทนานั่นเองล่ะครับไม่มีแสงดวงดาวอะไรเลยในส่วนของยูริตอนนี้ก็กำลังอยู่กับพี่แว่นอยู่นะครับสาตาเทพก็ยังอยู่กับยูริอยู่พี่แว่นแกก็บอกไปว่าขับรถไปแบบนี้นี่ผมว่ามันหนีเทพีอาเทนาไม่ได้ดอกนะครับจึงปรึกษากันว่าต้องทิ้งรถได้แล้วนะตัดไปทางเทพีอาเทนานะครับก็กำลังตามหาศาสตราเทพอยู่นั่นเองก็ปล่อยฝูงนกฮูกออกไปทาสรับใช้และยามราตรีให้ตามหาศาสตราเทพแล้วนะ มาดูฝั่งพระเอกครับก็กำลังขับรถตามหายูริอยู่นั่นเองก็ใช้อาเรียครับขาซิ่งเจ้าเก่ามาขับรถให้แล้วนะ พระเอกก็สังเกตเห็นนกฮูกบินล้อมรถจำนวนมากเลยเอริกาก็ได้บอกไปว่านกฮูกนั้นเป็นข้ารับใช้ของเทพีอาเทนาพระเอกก็พยายามถามข้อมูลเกี่ยวกับเทพีอาเทนาเพิ่มเติมนะครับเอริกาก็เลยบอกไปว่าเรื่องของเทพพระเจ้านั้นมันซับซ้อนนะนะเพราะงั้นมาจูบถ่ายทอดความรู้กันต่อจากรอบที่แล้วกันเถอะคือเอริกานี่อ่อยพระเอกได้ตลอดเลยนะครับเนี่ยพระเอกก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยเอาจริงดิตรงนี้เลยเหรอพระเอกก็โวยวายนะนะแต่เอริกานี่ไม่สนใจจะจูบท่าเดียวแล้วนะนี่น้องนางนี่ไม่เกรงใจอาเรียกันบ้างเลยแต่ก็มีเสียงโทรศัพท์ของพระเอกดังขึ้นมานะนะยูริก็โทรมาหาช่วยพระเอกทันเวลาพอดีระฆังช่วยแล้วครับแบบนี้พระเอกกับยูริก็ปรึกษากันเกี่ยวกับการผนึกศาสตราเทพกอกอนาเรียนะครับยูริกำลังหาทางผนึกศาสตราเทพอยู่แต่พระเอกก็บอกยูริไปว่าให้รีบหนีไปซะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเองแต่ยูริก็บอกว่าจะไม่หนีนะนะจะหาทางผนึกศาสตราเทพให้ได้ พระเอกก็เลยบอกไปว่าถ้าเกิดอันตรายขึ้นให้ตะโกนเรียกชื่อพระเอกนะ คือพระเอกก็มีชื่อว่าคานาสกิโกโรนะครับทำไมผมไม่ spoil เรียกชื่อพระเอกว่าคานาสกินะนะครับก็มันยาวนะนะ เรียกว่าพระเอกนี่ละสั้นๆดี หลังจากโทรเสร็จยูริก็ส่งโทรศัพท์คืนพี่แว่นแล้วครับพี่แว่นแกก็ได้บอกไปว่าจะออกไปตามหาคนที่พอจะผนึกสาตาเทพได้บ้างละก็เลยทิ้งยูริไว้ที่ศาลเจ้าอะไรสักอย่างนี่ละทิ้งไว้เฉยเลยและแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ท่ามกลางท้องฟ้าที่กำลังปั่นป่วนอาเทนาก็ตามหายูริจนเจอนะครับอาเทนาต้องการสาตาเทพที่อยู่กับยูริยูริก็พยายามใช้โล่ของมิโกะป้องกันแต่อาเทนาแค่ขยับนิ้วมือแค่นิดเดียวโล่ของยูริก็แตกกระจุยกระจายไปหมดยูริก็กระเด็นออกไปแต่ก็มีลิเดียครับเข้ามารับตัวเธอไว้อาเทนาโจมตีอีกรอบนึงครับแต่ลิเดียก็เข้ามาป้องกันพลังของเทพีอาเทนาไว้แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีโดนพลังของอาเทนาหมอบกระแตทั้งสองคนไปเลยเทพีอาเทนาก็ดูดเหรียญสาตาเทพเข้ามาอยู่ในมือสาตาเทพที่มีพลังของอสรพิษโบราณอยู่อสรพิษโบราณนี่ก็คือตัวตนหนึ่งของเทพีอาเทนานั่นเองนะครับและสิ่งที่น่ากลัวก็เกิดขึ้นอาเทนาได้คืนชีพพลังอีกส่วนหนึ่งของตัวเองขึ้นมาและก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งและแล้วเทพีโรลิก็หายไปกลายเป็นสาวสวยผมยาวสง่าไปซะแล้วยูริก็คิดถึงคำพูดของพระเอกว่าถ้าเกิดอันตรายขึ้นให้เรียกชื่อพระเอกนะแล้วยูริก็ยืนขึ้นตะโกนสุดเสียง
草薙さん、草薙五
ขณะที่ยูริกำลังล้มลงพระเอกก็โผล่มาราวกับสายลมคืออย่างรอนะครับมารับตัวยูริไว้ทันคือมันก็เป็นอีก skill หนึ่งของพระเอกนะครับพลังลมหมุนอะไรสักอย่างนี่ล่ะเอริกาก็ทักทายลิเดียน่านะครับนิดหน่อยแล้วก็ขอบใจที่มาช่วยปกป้องยูริให้แต่เหมือนสองสาวนี้จะไม่ค่อยถูกกันนะครับลิเดียจึงหนีไปแต่แล้วยูริก็มีอาการไออย่างหนักเลยครับสาเหตุมาจากพลังลมมรณะของอาเทนานั่นเองพระเอกจึงปลดปล่อยพลังดาบทองคำออกมาแล้วพระเอกก็ใช้พลังของดาบทองคำทำลายลมมรณะของอาเทนาในตัวยูริไปยูริก็หายทันตาเห็นเลยล่ะครับสุดยอดไปเลยไม่ต้องไปหาหมอให้ยุ่งยากอาเทนาก็ได้บอกไปว่าที่ทำอะไรเออกระเดิกแบบนี้นี่ก็แค่อยากเล่นสนุกอะไรเท่านั้นเองก็ทำให้พระเอกถึงกับโกรธเลยเทพีอาเทนาถ้าจะว่างจัดนะครับคงจะเบื่อเซ็งๆอะไรสักอย่างนี่นะทำลายโลกมนุษย์เล่นเพื่อความสนุกเทพีอาเทนาก็ชอบใจใหญ่ปลดปล่อยพลังเวทโจมตีพระเอกแต่พระเอกก็ใช้ดาบปัดทิ้งไปเฉยเลยพระเอกก็ตัดสินใจจะอัดอาเทนาให้กระเด็นไปเลยจะสั่งสอนสักหน่อยให้รู้ว่าไผเป็นไผแล้วนะเอริกาก็จูบกับพระเอกอีกรอบหนึ่งนะครับถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเทพีอาเทนาให้อีกรอบหนึ่งแม้ไม่เกรงใจยูริกับอาเทนาบ้างเลยจูบต่อหน้าสองคนนี้เลยและแล้วก็ทำให้พลังของพระเอกนั้นเต็มหลอดแล้วครับจึงปลดปล่อยพลังขั้นบังไคเกิดเป็นมิติโลกทองคำทั้งพระเอกและอาเทนาก็เปิดศึกต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง เทพีอาเทนาได้ปล่อยพลังเวทโจมตีพระเอกอย่างกับห่าฝนเลย พระเอกก็พยายามป้องกัน แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีขอวิ่งหนีก่อนนะนะ แต่ก็มีอสรพิษโผล่มาขวางทางพระเอกไว้นะครับ อสรพิษขนาดใหญ่ของเทพีอาเทนานั้นมีถึงสองตัวด้วยกัน อาเทนาก็บอกไปว่าไม่ให้หนีหรอก พระเอกก็ตอบไปว่าตัวไม่ได้หนีเว้ย คือแค่อยากเห็นงูอนาคอนด้าของเธอเฉยๆน่ะ แล้วพระเอกก็โชว์ skill ดาบจำนวนมากที่มันนิ่งอยู่เฉยๆ พระเอกก็ใช้ให้มันมีประโยชน์ละครับ พุ่งทำลายอสรพิษทั้งสองตัวของเทพีอาเทนาให้แดกกลายเป็นหินไปหมดเลย พระเอกก็พูดปั่นหัวอาเทนาต่อว่า เธอก็แค่เทพีที่เกิดจากอสรพิษแต่เช่นเดียวกับเมดูซ่านั่นเอง อาเทนาก็เลยโมโหใหญ่ ใช้ธนูยิงเข้าใส่พระเอก แต่พระเอกก็ฟันทิ้งเฉยเลย อาเทนาก็เลยใช้พลังใหม่ทำให้พื้นกลายเป็นหินไปหมดเลย แล้วก็ลามขึ้นไปถึงร่างกายของพระเอก ร่างกายของพระเอกก็เริ่มกลายเป็นหิน แต่พระเอกก็ทำหน้านิ่งใช้ดาบทองคำปักลงพื้นทำลายพลังของอาเทนาไป อาเทนาก็ใช้อาวุธใหม่ครับ เป็นเคียวขนาดใหญ่เข้าต่อสู้กับพระเอก พระเอกก็ใช้ดาบทองคำหลายพันเล่มพุ่งเข้าใส่อาเทนา อาเทนาก็ใช้ barrier ป้องกัน พลังของดาบทองคำพยายามเจาะเข้า barrier ของอาเทนา พระเอกก็พูดยั่วโมโหอาเทนาเกี่ยวกับที่เธอเคยเป็นราชินีผู้ปกครองสวรรค์ แต่แล้วถูกทำให้ตกจากบัลลังก์กลายเป็นเทพีตกกระป๋องผู้ไร้บัลลังก์พระเอกก็ใช้พลังทั้งหมดฟัน barrier ของอาเทนาแตกกระจุยกระจายไปหมดเลยครับ แต่แล้วเทพีอาเทนาก็ยังไม่ตาย และพลังมิติโลกทองคำของพระเอกก็หมดลง ทำให้ตอนนี้พระเอกเริ่มเสียเปรียบเทพีอาเทนาละ อาเทนาก็มองออกหมดแล้วว่าพลังของพระเอกก็คือพลังของสุริยเทพ และยังรู้ว่าพระเอกนั้นมีไพ่ตายก็คือ เพลิงสุริยเทพที่ใช้ปัดเป่าความมืดมิดของเทพีลงได้ พระเอกนี่ก็โดนเทพีอาเทนาไล่ต้อนจนมุมเลย พลังของดาบทองคำก็แทบไม่เหลือแล้ว ไพ่ตายก็ถูกมองออกหมด แต่แล้วพระเอกก็คิดถึงคำพูดของเอริกะ ว่าจะอยู่เคียงข้างพระเอกเสมอ พระเอกก็เชื่อใจและเปลี่ยนใช้ skill ใหม่ เพลิงสุริยเทพ พระเอกก็ใช้พลังอาชาศึกพุ่งใส่เทพีอาเทนา เทพีอาเทนาก็คิดว่าเข้าทางตัวเองแล้ว แค่ต้านทานพลังนี้ไว้ตัวเธอก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่แล้วอาเทนาก็คิดผิดครับ พระเอกไม่ได้ต่อสู้คนเดียว มีเอริกะส่งหอกมาให้กับพระเอก พระเอกก็จัดการเผด็จศึกขว้างหอกทะลวงร่างอาเทนาไปเลยครับ เทพีอาเทนาก็ยังไม่ตายล่ะครับ นี่น้องนางจะอึดไปไหนนี่ แต่แล้วเทพีอาเทนาก็กลับกลายเป็นเทพีโลลิเหมือนเดิมละครับ อาเทนาก็ลุกขึ้นเสื้อผ้าไม่ใส่ เธอก็บอกพระเอกไปว่าพระเอกได้ชนะแล้วให้ฆ่าเธอซะ แต่แล้วพระเอกก็ใจอ่อนไม่ฆ่าอาเทนา น่ารักแบบนี้ฆ่าไม่ลงหรอก ตายไปเสียรายของแย่ พระเอกก็เลยบอกไปว่าให้มันจบแค่นี้เถอะ ตัวพระเอกนั้นแค่ต้องการอัดอาเทนาให้น่วมเท่านั้นเอง ด้วยความใจอ่อนของพระเอกนี่เองทำให้อาเทนาขอสลักชื่อพระเอกไว้ในดวงใจของเธอแล้วก็หนีไป เอริกาก็ได้บ่นพระเอกนิดหน่อยละครับ ว่าเธอได้วางแผนทั้งหมดมากมาย ให้พระเอกได้ต่อสู้กับอาเทนาเพื่อให้ได้พลังของอาเทนามาครอบครอง แต่พระเอกก็ปล่อยเทพีอาเทนาหนีไปเฉยๆทั้งนั้น คือโอ้แบบน้องนางหัวทองนี่เกือบทำให้โลกล่มสลายแล้วนะครับเนี่ยและแล้วศาสตราเทพกอกอนาเนียก็ร่วงหล่นลงไปในน้ำนะครับในความคิดของผมนะครับผมว่ามันยังไม่จบแค่นี้ล่ะไอเหรียญศาสตราเทพอะไรนี่ตัดภาพไปในตอนเช้าก็มีข่าวเกี่ยวกับระเบิดเมื่อคืนแล้วครับซึ่งก็คงไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือพระเอกหรอกเอริกานี่ก็มาอาศัยบ้านพระเอกอีกตามเคยแล้วครับคือไม่เกรงใจน้องสาวพระเอกบ้างเลยล่ะนะแต่ความบันเทิงมันยังไม่จบแค่นี้นอกจากเอริกาแล้วคราวนี้มียูริมาอีกโอ้สวรรค์ครับยูริก็บอกพระเอกไปว่าเธอก็ตัดสินใจแล้วที่จะมาช่วยให้พระเอกประพฤติตัวให้เหมาะสมยิ่งขึ้นคงไม่อยากให้พระเอกนั้นเอาอะไรมาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศนี้อีกนะครับยูริก็ออกอาการไม่พอใจที่พระเอกทำตัวแนบชิดกับเอริกาจึงเปิดศึกชิงพระเอกกับเอริกาอ้างว่าพระเอกทำตัวไม่เหมาะสมกับเอริกาแล้วนะแต่น้องนางคงอยากได้พระเอกมาครอบครองเองละมั้งผมว่า น้องสาวก็เริ่มต่อว่าพระเอกยกใหญ่นี่พระเอกจะเอาใครกันแน่พระเอกกูโดนนมสามไปแล้วล่ะครับเฮ้ยเมียเยอะก็ลำบากแบบนี้ละครับผมแต่ทำไมวะคนภาคนี่คนเดียวยังไม่มีเลยก็ขอจบ spoil ตอนที่สี่แต่เพียงเท่านี้ละครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไป ก็ขอพูดคุยกันท้ายคลิปหน่อยนะครับคือการ spoil campione ในคลิปถัดๆไปนี้ ผมจะ spoil ทีละสองตอนนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นการ spoil ตอนที่ห้าและหก ซึ่งมันทำทีละสองตอนคงต้องใช้เวลานานมากหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็คงจะใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่รับประกันว่าผมจะ spoil อี พี ต่อไปอย่างแน่นอนวงเล็บถ้าช่องกูไม่บินนะนะเพราะคุณมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือจะให้คำแนะนำอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับผมจะนำกลับไปคิดอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับเลอ